อยากได้กระเป๋าตังค์แต่ยังไม่มีตังค์ทำยังไงดีเอ่ยใช้เคล็ดลับนี้เลยค่ะเคล็ดลับนี้นะคะหลายคนใช้นะคะแล้วปรากฏว่ากลับมาบูชากระเป๋าสตางค์เยอะมากๆเลยค่ะคนเราจะมีบุญกุศลที่เราได้สร้างได้สะสมมานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมาเพื่อเกื้อหนุนค้ำคูณเราอยู่แล้วนะคะครูบาอาจารย์ต่างๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากได้บุญนะคะให้เราใช้เคล็ดลับของการบอกกล่าวค่ะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากโชคลาภดีขึ้นมีเงินในกระเป๋าสตางค์เยอะๆนะคะให้ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานนะคะสรรพวิชาหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ค่ะตั้งนะโมสามจบแล้วพูดว่าด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้กระทำมาขออานิสงส์ผลบุญนี้จงถึงครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขครูบาอาจารย์ยันคาถาและครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขและเทวดาที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าหากแม้ข้าพเจ้าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้บูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขให้มีโอกาสช่องทางในเรื่องการเงินการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาจนสามารถมีเงินมาบูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขได้ให้ใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตอธิษฐานบอกนะคะว่าเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ท่านมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเราใช้เคล็ดลับแบบนี้เลยนะคะ